วันนี้นะครับผมพามาร้านระเบียงกาแฟนะครับเป็นคาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งของอำเภอสวรรคโลกนะครับ ก็ เป็นที่นิยมของวัยรุ่นหรือว่าหมู่คนท่องเที่ยวนะ ก็ แต่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วก็ คนก็เลย ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ นี่นะครับร้านระเบียงกาแฟนะอยู่ใน ปั๊มเชลนะ สวรรคโลกนะฮะ ก็บรรยากาศดีครับร่มรื่น
โกโก้ปั่นค่ะ รอด้านข้างได้เลยนะคะ
ลองชิมสักหน่อยครับ โกโก้ปั่น แย่งกินเฉย เดี๋ยวไปดูแปลงนาข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ แหมมีที่นั่งหลายโซนเลยครับ ไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ครับร่มรื่นครับ บรรยากาศดีครับ แล้วตรงนู้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับแต่ก็ปิดไปแล้วนะเวลานี้ เพราะว่า4 โมงเย็นจะ5 โมงแล้ว <laughs> มาเย็นไปหน่อย มีที่นั่งหลายโซนครับ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่แบบบรรยากาศทุ่งนาเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจมาได้นะครับระเบียงกาแฟสวรรคโลกครับ อยู่ในปั๊มเชลนะฮะ สวรรคโลก นี่มีที่นั่งหลายโซนครับ เลือกเอาครับถ้าเกิดใครมา อยากนั่งตรงไหนก็ นั่นแหละครับมีไปจนถึงตรงนู้นเลย มีดอกบัวด้วยครับ แล้วก็ช่วงนี้ข้าวกำลัง แต่ตรงนี้เกี่ยวไปแล้วนะ อ้าวมีเพื่อนผมด้วยครับนี่ เนี่ยเพื่อนผมเองครับ นี่เป็นไงถ่ายคู่กับเพื่อนผมหน่อย หน้าเหมือนกันเลยเนี่ยเพื่อน นี่ เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งกันเลยนะครับ ไปดูตรงแปลงข้าว ไรซ์เบอร์รี่กันครับ
ไม่ใช่ถือเอียงลงถือเอียงลงลงอีก
เนี่ยเนาะ ไปใส่ได้ให้นู่นไป ตรงนี้แสงอยู่นี่นะ ไม่ตัดใส่ในคลิปได้ <laughs> สวยดีเหมือนกันป่ะ
นี่ส่งให้เมย์เลย
ตรงนี้นะครับเป็น แปลงของข้าวไรซ์เบอร์รี่นะฮะ ผมก็เพิ่งเห็น ต้นเหมือนกันนะว่าต้นข้าวไรซ์เบอร์รี่จะเป็นสีประมาณนี้นะฮะ อยู่ที่ร้านระเบียงกาแฟครับ เอ้าเจอเพื่อนผมอีกแล้ว นี่เพื่อนผมครับนี่ ตอนนี้ก็เดินเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนครับ ตอนนี้คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่า4 โมงเย็นจะ5 โมงเย็นแล้วก็ เดินแบบสบายๆชิลๆ เนี่ย แปลงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ บรรยากาศชิลๆไปเลย อ้าวว่าไงลุงนี่ ถ่ายคู่กับลุงหน่อยครับเนี่ยชื่อลุงหน่อยนะ <laughs> ลุงหน่อยลุงหน่อย
อันนี้นะคะ
อ้าวเจออีกลุงหนึ่งครับ
ลุงชื่อลุงอะไร
อันนี้ลุงตู่ฮะ นี่ลุงตู่
เดี๋ยวจ้องบิน
งานนี้แหละ ดูท่าแล้วอะ อ้าว มีชิงช้าด้วยนะตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของโซน นั่งตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โหสวยงามมาก บรรยากาศชายทุ่งนะฮะ
ไปดูเม็ดข้าวใกล้ๆค่ะตรงนี้ลงได้
เดี๋ยวไปดูเม็ดข้าวใกล้ๆหน่อยครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะฮะ ตรงนู้นเป็นข้าวธรรมดานะนี่เป็นข้าวอีกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะตรงนี้ อ๋อเขาจะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ส่วนของเมล็ดข้าวเนี่ยเนาะเริ่มแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ต้นเขาจะดำดำกว่าตรงนู้นนะจะผิดกันนะ
ค่ะ
กับ อันนั้นข้าวทั่วๆไปใช่ไหม ข้า
ข้าวขาวปกติ
วเจ้า ข้าวขาว
ไรซ์เบอร์รี่มันจะ เม็ดเขาจะเป็นสีม่วง
ลักษณะ เม็ดจะเป็นสีม่วงเนาะต้นจะเป็นสีม่วงๆก็จะเข้มกว่าพวกนี้นะนั่นเขาจะออกเหลืองๆ
เนี่ยเขาจะเข้มกว่านี้เนี่ย
ตรงนี้ก็มีบรรยากาศ เป็น สระนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นบ่อตกปลานะฮะในส่วนของตรงนู้นนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นถัดทุ่งนาอันนี้ไปนะ แล้วก็มีบ้านแล้วบรรยากาศดีนะตรงนู้น ดูชิลๆสบายๆนั่นนะมีบ้านหลังนี้อีกหลังหนึ่ง ดีบรรยากาศดี ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับ อยู่ในปั๊มเชลนะเส้น ทุ่งเสลี่ยมสวรรคโลกนะถ้ามาจากทุ่งเสลี่ยมก็อยู่ซ้ายมือนะก่อนถึงโตโยต้านะ หรือถ้ามาจากสวรรคโลกก็อยู่ขวามือ เลยโตโยต้ามานิดนึง เลยโค้งมาโค้งหนึ่งก็จะเจอปั๊มอยู่ขวามือนะ ปั๊มเชล เดี๋ยวไปนั่งชิงช้าเล่นสักหน่อยดีกว่าก่อนกลับ โอ้พื้นที่กว้างครับแม่ มีหลายโซน หรือว่าอยากนั่งในห้องแอร์ก็ข้างบนเลยครับ นั่งในห้องแอร์ก็ได้ ตรงนี้มีเกวียนนะฮะ ก็บางคนก็ ไม่เคยเห็นนะ ตรงนู้นมีสะพานด้วยไปทางนู้นก็ได้ ทางนู้นก็ได้ เดี๋ยวมานั่งชิงช้าเล่นซะหน่อย มีลื่นเมื่อกี้
ไม่ใช่
ใช่นี่ไง นี่มานั่งชิงช้าเล่นซะหน่อยนะครับ อยากเป็นเด็กอีกครั้งครับ
ข้าว
ถ้าเกิด นู่นแหละถ้าเกิดหลุดไปก็นู่นแหละ ทุ่งนาตรงนู้นแหละ
ข้าวไปเลย
ใช่ ชิวๆสบายๆครับ มันก็รีแลกซ์ดีนะ
ก็จะเป็นธรรมชาติเป็นคาเฟ่แบบที่มันเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ เป็นคาเฟ่ที่แบบธรรมชาติมีทุ่งนาแบบ ถ้าคนที่ชอบแนวนี้คือโหได้เลยเนี่ย แต่จริงๆแล้ว ทางเนี้ยมองไปเนี่ยจริงๆจะเป็นภูเขานะแต่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า เขาเรียกอะไร PM ใช่ไหม มันก็เลยแบบเนี่ยก็มีคนจุดไฟ เยอะฮะเนี่ยตรงนู้นก็จะจริงๆแล้วเราจะเห็นภูเขานะ จะเป็นภูเขาของอำเภอศรีสัชนาลัยนะตรงนู้นนะ แต่ว่า ช่วงนี้อากาศค่อนข้างปิดเนี่ย ควัน เป็นแบบเขาเรียกอะไร PM อ่ะแบบ เขาจุดไฟป่าอะไรเงี้ยมันก็เลยมีควันไง ก็เลยมองไม่เห็นในส่วนของเทือกเขาตรงนู้นนะ ก็ เดี๋ยว EP นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปที่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ